ขุนรัตนาวุธพลาดจนได้ถูกฟันแขนขวา
อุ้ย
ลบไม่ถนัดตัดเองเลย
ตัดแขนตัวเอง
ตัดแขนตัวเองทิ้งแล้วก็เอาเลือดตัวเองเนี่ยเขียนไว้ ลูกหลาน จงรักษาค่ายลาดย่านี้อย่าให้แตกให้พม่าได้เขียนไว้แล้วก็ตายที่หน้าค่ายนั้น ถ้าคุณไปที่ค่ายพญาสุรสีห์ตรงด้านหน้านะท่านที่ยืนอยู่ข้างหน้าสุดนอกค่ายนั่นนะ
ครับ
คือขุนรัตนาวุธคุณรู้ไหมทำไมเขาต้องเอามาไว้ข้างนอกค่าย
ทำไมฮะ
พอพ่อจะพูดขนลุกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยน้อยคนที่จะรู้เหมือนกันนะ
ครับ ใช่
ก็พระเจ้าประดุงนี่ต้องการจะเผด็จศึกกรุงเทพซึ่งตั้งกรุงใหม่ๆขุนรัตนาวุธนี่เป็นชาววิเศษชัยชาญนี่ รู้ข่าวรวบรวมสมัครพรรคพวกได้สองร้อยคนเองนะแต่สองร้อยคนนี่ตัวฉกาจตัวกันกลั่นไปจากวิเศษชัยชาญทั้งนั้นเลยปล้นกลางคืนกลางวันหายตัวตะแคงกามะเนี่ยมีหนังสือฉบับหนึ่งนะไปถึงพระเจ้าประดงนะว่าเสด็จพ่อลูกกำลังทำศึกกับกองผี
อืม อืม
เนี่ยก็เดี๋ยววันแรกที่เราจะไป
อืม อ่ะน้าสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะวางหมวกแล้วเดี๋ยวคุยอะไรด้วยหน่อยเดี๋ยวขอคุยนะหนูแป๊บนึงเดี๋ยวป่ะอ่ะมาทำอยู่เที่ยวได้นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
เออ
ปีกว่าแล้วพี่
อันนี้ซีเรียสเลยนะขออนุญาตคุยแบบซีเรียสเรื่องงานเลยนะ
เรื่องซีเรียสเลยเหรอ อ่า
บุคลิกภาพเราในการที่เราไปหาลูกค้าหรือออกไปไหนก็ตามแต่เนี่ยไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยนะผมนะเนี่ย ขอโทษนะขอโทษนะผมมันร่วงแล้วแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกมาพอออกมามันฟูหมดเลย
อ๋อ
อ่า
แก้ไงวะพี่นัท
คือผมอะไม่อยากให้นะแบบผมร่วงหรือเหมือนผมเนี่ยมันไม่ทันแล้วเอาเฟิร์มไปใช้จริงๆแล้วใช้ต้องสระผมก่อนให้มันสะอาดแล้วเอามือมาแบมือมา
อ่าฮะ อ่าแบบ
แล้วก็ขยี้ไปตรงเนี่ยขอโทษนะตรงข้างหน้านะเนี่ยที่มันหลุดร่วงเนี่ย
เออ
อ่ะขยี้ขยี้ไปอ่ะ เคยเอาไปใช้ได้ใช่ไหมแล้วไม่ขึ้นใช่ไหมใช้กี่วัน
เคยไปแล้วพี่ ใช่ ใช้ใช้แล้วก็หยุดใช้แล้วก็หยุด
อ่าแล้วมันจะขึ้นยังไงอ่ะขี้เกียจนี่อ่ะอันนี้ง่ายกว่าอันนี้ใช้ตอนก่อนนอนก็ได้อ่ะเฟรมนี่อ่ะ
อันนี้น่าจะดีพี่
เฟรม hair tonic นี่สองขวดนี้อันนี้เนี่ยก่อนนอนส่วนอันนี้ระหว่างวัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า
นะเฟรม hair tonic กับเฟิร์มเซรั่มหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้
อ่า
นะอยากจะนำไปลองใช้บ้างมีปัญหาเรื่องเส้นผมนะ add ไปได้ที่
ครับ
ไลน์ แอด เอฟ อี อาร์ เอ็ม แอด เฟิร์มนะครับน้องอูมีโปรโมชั่นไหม
ครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี เที่ยวได้ไม่ลบหลู่พิมพ์
ครับ
พิมพ์ เอฟ ซี เที่ยวได้ไม่ลบหลู่เข้าไปใน แอดไลน์เฟิร์มเลย
ถูกต้องน้องๆแอดมินจะแจ้งโปรโมชั่นในนั้นเอง
แล้วอย่างเงี้ยนาอายุเยอะแล้วอ่ะ
อ่า
มันจะขึ้นไหม
อายุเท่าไหร่
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าผมจะบอกว่าต้องใช้ต่อเนื่องจะเห็นผลถ้าใช้หยุดหยุดใช้หยุดหยุดยังไงก็ไม่เห็นผลอยู่แล้ว
เออ
อ่าแล้วอย่างลูกน้า
ลูกนะใช่ไหม
ได้ครับ
ตั้งแต่วัยเอ่อสิบห้าสิบหกวัยกำลังเจริญฮอร์โมน
วัยเรียนนะอะ
อ่า
ลูกผมมหาลัยเลยอยาก
เอาทั้งนั้นได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้นได้
เออได้เลย แอดเฟิร์มแล้วกัน
อ่า
แอดเฟิร์นเอาไปใช้นะ
โอเค
ขอบคุณครับพี่
รูปลักษณ์เราต้องดูดีนะ
ไปไปไป เราต้องออกกองแล้วปะ
ขอบคุณครับพี่
เออไปไปไปเดี๋ยวผมตามไป
ครับ
อาครับที่อนุสาวรีย์ตรงนี้ครับบรรพชนบรรพสัตว์ของเราเนี่ย
ครับ อ่า
จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ก็เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการมาระยะเวลาพอสมควรก็ สาม สี่ ห้า ปีมาเนี่ยที่เรากำลังเริ่มดำเนินการก่อสร้างซึ่งเดิมก็เป็นท้องนานะครับเราก็ซื้อจากชาวบ้านมาไร่ไม่ถึง สองแสน ซึ่งตอนนั้นเราก็กว่าจะซื้อกันมาได้ฝ่าสตงจะยินยอมให้ซื้อก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรเขาบอกว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเล็กนิดเดียวแล้วทำไมมีที่ต้องเยอะแยะเกินความจำเป็นเราก็พยายามจะเล่าให้ฟังว่าเราจะสร้างอุทยานประวัติศาสตร์ก็ฝ่าจะทำความเข้าใจก็รู้เรื่องก็ใช้เวลาพอสมควรต่อมาเราก็เริ่มก่อสร้างพอเริ่มก่อสร้างเอาไงดีเนี่ยสตังค์เราก็ไม่มีเลย
ครับ อ่า อืม อือฮึ
สตังค์ไม่มีจริงๆแล้วคิดการใหญ่แต่สตังค์เราไม่มีเราไปคุยกับช่างปั้นช่างปั้นอยู่ที่ตำบลสาวร้องไห้ถัดไปเนี่ยอ่าอ่า
ครับ <laughs> ผ่านไปนิดหน่อยหนึ่ง
เมื่อนายกคิดดีทำดีเอาเมื่อไม่มีสตังค์เดี๋ยวปั้นให้ก่อนยังไม่เอาสักบาทเดียว
อ๋อ
แล้วมีเมื่อไหร่ค่อยเอามาผ่อนให้กันท่านก็ปั้นให้เราจนกระทั่งพอเริ่มต้นปั้นบางทีท่านก็จะเบิกไปซื้ออุปกรณ์เครื่องกรีดเครื่องอะไรต่ออะไรบ้างเราก็เอ๊ะทำไงก็ดีพอสิ้นเดือนนายกรองนายกปลัดข้าราชการเราลงขันให้คนละห้าร้อยคนละพัน
ครับ อืม ใช้เงินส่วนตัวนี่นะฮะ
อ่าเอาเงินเดือนนั่นแหละเอามาลงขันกันต่อมาแล้วก็พอเริ่มปั้นได้อย่างต่อเนื่องมาแล้วท่านที่หนึ่งท่านที่สองเสร็จแล้วก็มันก็ต้องใช้สตุ้งสตางค์พอสมควรก็เลยเลยจัดงานวิ่งขึ้นมาครั้งหนึ่งตอนนั้นอ่าจัดงานวิ่งขึ้นมาก็ปรากฏว่าผู้คนก็ให้ความเมตตาสนใจกันดีคนมาวิ่งกัน
โอ้ อ่าใช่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 
สองพัน กว่าคนหากค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ สามแสนกว่าบาท
อืม
เหลือ สามแสนกว่าเราก็พอหักให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินหักบัญชีเรียบร้อยแล้ว สามแสนกว่าก็เรียกช่างรับสตังค์ก็จ่ายจ่ายนี่ไปแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วเป็นล้านรับบริจาคเรื่อยมาก็ไม่ไม่ค่อยได้เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเอทำยังไงเราก็อธิษฐานบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งวิญญาณบรรพชนเราก็พูดเล่นๆว่าโอ้โหพวกแกนี่อยากจะให้ข้าสร้างเสร็จเร็วๆพวกแกก็ต้องไปโดนจิตโดนใจลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องเก่าให้มาช่วยกันสร้างให้สำเร็จนะอยู่มาวันหนึ่งรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน
ครับ อืม อ่า
ติดต่อเข้ามา
ครับ
ติดต่อเข้ามาบอกว่าท่านนายกตำบลตลาดใหม่ให้ส่งตัวแทนนักร้องเข้าไปทำการแข่งขันซึ่งเราก็โอเคก็ก็รับปากแล้วก็ไปพอไปเนี่ยโอ้โหครั้งที่หนึ่งเราก็จะชนะจังหวัดนู้นครั้งที่สองจังหวัดนี้เราก็เหนือใต้ออกตกเราไปบันทึกเทปหลายครั้งเราชนะจนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยที่เราแข่งกับจังหวัดมหาสารคาม
อืม ครับ
ซึ่งเราก็คิดว่าโอ้โหสงสัยแพ้ต้องไปอยู่ในมุ้งเนื่องจากว่าประชากรของเรามี
อืม
สองแสนแปดหมื่น มหาสารคามประมาณเหยียบล้านคนถ้าลงคะแนนโหวตกันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย
อ่า
เราแพ้แพ้ขาดแพ้แน่นอนวันสุดท้ายที่ตัดสินคะแนนกันเนี่ยโอ้โหพวกเราตาตั้งจดจ่อใจเต้นกันใจระทึกกัน
เราแพ้แน่นอน อ่า ครับ
ผลสุดคะแนนออกมาเนี่ยปรากฏว่า รายการกิ๊กดูบอกว่าเป็นการชนะที่ถล่มทลายสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของรายการเลย
ครับ
ตลาดใหม่ของเราที่อ่างทองชนะมหาสารคาม
เราได้เงินมาหนึ่งล้านถูกไหมอา
หนึ่งล้านหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านคุณอาเอามาเนี่ยฮะ
แล้วมาใช้หนี้ก่อนมาใช้หนี้เก่าใช้ใช้หนี้เก่าเบ็ดเสร็จเนี่ยเหลือสี่แสนกว่างั้นนะเหลือก็มาเป็นทุนประเดิมว่ากันไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ย
โอ้โห อ่า เนี่ย ดูสิเริ่มจากศูนย์เลยนะอาเนาะใช้คำนี้ได้เลยเนาะแต่ว่าวันนี้ศูนย์เนี่ย
ใช่ใช่ อ่า อืม
มันจะเต็มร้อยแล้วไม่รู้ว่าด้วยอะไรดลจิตดลใจหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่อยู่ณที่นี้
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าบรรพชนทั้งสิบสองท่าน
สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราจะก่อสร้างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแขวงเมืองวิเศษชัยชาญของเราขึ้นมาณที่องค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่ของเราเพราะฉะนั้นจะเป็นแหล่งรวบรวมโบราณวัตถุที่มีค่า
ครับ โอ้ย อืม ครับ
ของชาติของจังหวัดอ่างทองของเราซึ่งในระเบียบของกรมศิลปากรเขากล่าวไว้ว่าในกรณีที่จังหวัดใดในการก่อสร้างที่ได้มาตรฐานเขาก็จะคืนทรัพย์สิน
อืม
ที่อยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาที่อยุธยาก็ดีที่พระนครก็ดีจะส่งคืนกลับมาจังหวัดอ่างทองของเรา
อ๋อ ครับ คืนกลับมาที่อุ้ยดีจังเลย
เพราะฉะนั้นสมบัติล้ำค่าของชาติของจังหวัดอ่างทองของเราจะมาอยู่ที่
อ่า จะกลับคืนมาแล้ว
ตำบลตลาดใหม่ของเราในอนาคตอันใกล้นี้
อ้าวยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะผมจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงมหาพันธ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันว่าอนุสาวรีย์เสร็จเมื่อไหร่แล้วก็โครงการที่คุณอาบอกจะขึ้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นมาช่วยกันครับไม่ต้องเป็นเฉพาะแค่คนวิเศษชัยชาญหรอกผมว่าทั่วไปแหละถ้าอยากจะมาร่วมสร้างในครั้งนี้หรือว่าจะมามาเที่ยวก็ได้นะมาได้หมดเลย
อ่า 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 ครับ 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 เนื่องจากว่าตอนนี้เรายังไม่มีเจ้าภาพอีกห้าท่านเนาะอีกห้าท่านเผื่อเจอท่านผู้มีใจบุญเนาะหรือว่ารายเล็กรายน้อยจะทำบุญมาสิบยี่สิบบาทก็ติดต่อมาได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่ของเราหรือว่าเป็นหมู่คณะใดหรือคหบดีท่านใดนะครับ
อ๋อ ครับ
ที่มีกำลังทรัพย์ที่จะเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างจำนวนต่อหนึ่งท่านเนี่ยสามแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
อืม
ความสูงกว่าสามเมตรเนี่ยเท่ากับสองคนยืนต่อกันเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำเนี่ยเราก็จะสลักชื่อท่านไว้ให้ชั่วกาลประวัติศาสตร์เลย
อื ม
ว่าท่านเป็นเจ้าภาพหนึ่งท่าน
ครับ
เรามีวัตถุมงคลอีกอันหนึ่งเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวฝากไว้นิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อใครจะมาร่วมก่อสร้าง
อ๋ อ
เราทำพิธีพุทธาภิเษกชุดเบญจภาคีที่วัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารที่กรุงเทพมหานครเมื่อปีห้าหกปลุกเสกไว้แล้วนะครับ
อืม ครับ นี่ นี่ฮะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเช่าได้เลยซึ่งก็มีอยู่ไม่มากแล้วนะ
อ๋อ ครับ ขออนุญาตตรงนี้สั้นๆนิดเดียวอีกห้าท่านที่ยังขาดอยู่
ฮะ ฮะ
มีใครบ้างครับ
ก็มี ปู่แท่นปู่โชติปู่อินปู่เมืองและก็พระอาจารย์ธรรมโชติอ่า
อ้าวนะอีกห้าท่านนะครับใครอยากจะร่วมสมทบบุญในครั้งนี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะคุณอาวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับ ครับโอเค
ขอบคุณครับ อีกหนึ่งเรื่องราวนักรบของแขวงเมืองวิเศษชัยชาญเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ทราบเหมือนกันรวมไปถึงตัวผมคือผมทราบว่าขุนรัตนาวุธน่าจะอยู่ที่กาญจนบุรีเพราะเราเคยเห็นมูลนิธิขุนรัตนาวุธ
ใช่
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นซอยอะไรก็ดีเราคิดว่าท่านน่ะเป็นคนกาญจนบุรีแต่พอวันนี้มารู้ท่านเป็นคนอ่างทองวิเศษชัยชาญ
รัตนวุฒิ ครับ
คือยังไงพ่อ
พอพ่อจะพูดขนลุกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยน้อยคนที่จะรู้เหมือนกันนะ
ครับ ใช่
น้อยคนมากเลยทีนี้ที่ผมรู้ได้เนี่ยผมรู้จากพันตรีจวนอินสวนพันตรีจวนเนี่ยได้บรรยายให้ลูกศิษย์ผมฟังผมก็เลยไปคลุกคลีกับท่านแล้วก็เลยได้ข้อมูลมา
อืม ครับ
เป็นบันทึกทหารเลย ของทหารเขาบันทึกไว้ของเขา
อืม มีบันทึกที่ชัดเจนเลยเกี่ยวกับขุนรัตนาวุธ
ครับ คุณรัตนาวุธถ้าคุณไปที่ค่ายพญาสุรศรีตรงด้านหน้านะ ได้ยินเสียงรถเปิดแต่แป้นแป้นแป้นอย่าไปนึกว่าเขาขอทางคุณนะ
อือฮึ
เขาเคารพอนุสาวรีย์ขุนรัตนาวุธกัน
อืม
แล้วก็ท่านที่ยืนอยู่ข้างหน้าสุดนอกค่ายนั่นนะ
ครับ
คือขุนรัตนาวุธคุณรู้ไหมทำไมเขาต้องเอามาไว้ข้างนอกค่าย
ทำไมฮะ
มันมีต้นสายปลายเหตุมาเนี่ยคุณรัตนาวุธเนี่ยเป็นชาวเมืองวิเศษชัยชาญนี่แหละมีเพื่อนก็เช่นขุนม่วงเตี้ยเนี่ยก็ได้ข่าวศึกกองทัพพม่ายกมาสมัยพระเจ้าประดุงยกมาเก้าทัพทัพที่ยกมามากที่สุดก็คือทัพที่มาทางด่านเจดีย์สามองค์นี่ห้าทัพ
ครับ อืมโอ้ย
ก็พระเจ้าประดุงนี่ต้องการจะเผด็จศึกกรุงเทพซึ่งตั้งกรุงใหม่ๆรัชกาลที่หนึ่งนี่ตรงรัชกาลที่หนึ่งพอดี
อืม
สองพันสามร้อยยี่สิบแปด
ครับ
พระองค์ก็ได้รับศึกใหญ่แล้วทีนี้เก้าทัพก็เกณฑ์ผู้คนทหารจากหัวเมืองต่างๆมารวมกันแต่ทัพเนี้ยทัพใหญ่น้องชายตัวเองรับศึกคือพระยาสุรศรีหรือในสุจินดาที่เราเรียนกันเมื่อก่อนนั่นแหละ
อือฮึ ครับ
พระยาสุรศรีเนี่ยพระยาสุรศรีนี่ท่านเป็นคนที่แปลกกับเพื่อนเด็ดขาดมากต่อไปนี้เราเรียกกันว่ากรมเสือนะท่านดุ
กรมเสือนะ
กรมเสือ
ครับ
ดุมากพอจะยกกองทัพไปอยู่แล้วนะคุณลองดูนะท่านประกาศว่าไออีตนใดที่ไม่คิดจะสู้กับพม่าให้มึงขึ้นจากเรือไปเสียเลย
อืม
กูจะไม่เอาโทษประการใดมึง
อืมให้โอกาสแล้วนะ
นะถ้าไออีตนใดไม่ขึ้นถือว่ามึงเต็มใจไปสู้พม่ากับกู
อืม
ไม่มีใครขึ้นเลย
ไปด้วยกัน
เออไปด้วยกันหมดเลยกรมเสือเนี่ยไปยกไปที่ทุ่งลาดหญ้าก่อน
อือฮึ
ถ้าอุดทัพพม่าซะอีตรงทุ่งลาดหญ้าได้เนี่ยมึงยังไงมึงมากกว่ากูแค่ไหนมึงก็ลงมายาก
อืม
กูก็สู้กับมึงแหละ
เพราะมันช่องแคบ
ไม่ช่องแคบเลยเหอะลงมาจากเขาก็โดนละ
ก็อ๋อลงมาเขาก็เจอเลยอืม
เจอเลยละ อาทิตย์ขุนรัตนาวุธเนี่ยเป็นชาววิเศษชัยชาญเนี่ย รู้ข่าวรวบรวมสมัครพรรคพวกได้สองร้อยคนเองนะ
อืม
แต่สองร้อยคนนี่ตัวฉกาจตัวกันกลั่นไปจากวิเศษชัยชาญทั้งนั้นเลยนักเลงหัวไม้บ้างโจรบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะคนวิเศษชัยชาญมันวิเศษอย่างนี้อ่ะไปสมัครพญาสุรศรีก็ให้กองสองร้อยนี่ไปขึ้นกับพญาเจ่งเป็นมอญวันนั้นได้ข่าวพม่ายกมาทางนี้ก็ให้กองทัพพญาเจ่งไปรับทัพพม่า
อืม อืม
ที่ด่านกรามช้าง
ครับ
ตรงด่านกรามช้างนี่เองเกิดรบตะลุมบอลกันเลยรบไปรบมาลบไปลบมาคุณรัตนาวุธจับพม่ามาได้คนหนึ่งไอ้คนนี้ค้นไปค้นมาไปเจอจดหมายในในตัวมันขอให้พญาเจ่งค่อยๆถอยไปเรื่อยๆนะพอได้ทีก็ให้ตีค่ายลาดหญ้า
เป็นเหมือนจดหมายที่จะส่งไปไปบอกต่ออีกคนนึง
เอ อ
เหมือนความลับหลุด
เหมือนความลับหลุดแต่ว่าอาจจะเป็นอุบายของพม่าก็ได้
อ๋อทำไมถึงจับตัวพม่าคนนี้มาได้คนเดียว
ใช่อาจจะเป็นอุบายของพม่าก็ได้ให้ถูกจับตัวได้
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็จะได้ให้ร้ายพญาเจ่งคุณรัตนาวุธตกหลุมหรือเปล่าไม่รู้อันนี้นะถ้าอย่างนี้แสดงว่าพญาเจ่งนี่ทรยศต่อประเทศไทยแล้ว
อืม
กูร่วมด้วยไม่ได้แล้ว
อืม
กูไม่อยู่ด้วย
ครับ
เรียกลูกน้องสองร้อยคนหนีเข้าป่าไปเลยที่กฎมนเทียนบาน
หนีทัพ
ตายอย่างเดียว
ตัดคอลิบเลือน
แต่คุณรัตนาวุธว่าตายให้เป็นตายหนีทัพไปเลยหนีเข้าไปถึงเมืองเมาะตะมะเนี่ยไปสืบซิว่าไอ้พญาเจ่งนี่มันเป็นยังไงปรากฏว่าชาวเมาะตะมะกำลังรวบรวมเสบียงอาหารเพื่อจะส่งมาช่วยทัพพญาเจ่งก็รู้ว่าพญาเจ่งไม่ได้ทรยศขนาดมอญที่อยู่ทางโน้นยังเก็บอาหารส่งมาให้
ครับ อืม
ก็เลยเอายังไงดีปลอมตัวเป็นโจรจากกองทัพก็กลายเป็นโจรสองร้อยคน
อืม
ปล้นกลางคืนกลางวันหายตัวปล้นเสบียงพม่าปล้นจนหมดปล้นแล้วเผาไฟทิ้งปล้นแล้วเผาไฟทิ้งตะแคงกามะเนี่ยมีหนังสือฉบับหนึ่งนะไปถึงพระเจ้าประดงนะว่าเสด็จพ่อลูกกำลังทำศึกกับกองผี
อืม
ปรากฏว่ากองทัพพม่าเนี่ยเสบียงส่งไปไม่ถึง
ครับ
ขุนรัตนาวุธปล้นเกลี้ยงข่าวเนี้ยถึงกรมเสือข่าวว่าขุนรัตนาวุธปล้นไอ้ตัดเสบียงพม่านี่ถึงกรมเสือกรมเสือให้อภัยแล้วล่ะส่งพญาเพชรบุรีไปให้ไปช่วยปล้นคุณรู้ไหมอะไรไหมพญาเพชรบุรีไปไม่ปล้นซะแล้วนอนไปพักผ่อนในป่า
เอ้า ทำไมอะพ่อ
ก็คุณก็ขี้เกียจไง
ก็ในเมื่อสองร้อยคนนี้ก็ปล้นได้นี่
เออ
เราก็ไปนอนเชิบเชิบเลย
เออข่าวนี้มาถึงกรมเสือกรมเสือส่งราชมันไปเลย
อือหือ
ประหารเลย
เรียบร้อย ก็นอนอยู่ในนั้นเลย
เรียบร้อย ครับ
สบายเลย
เสร็จแล้วใครรู้ไหมน้องชายของกรมเสือชื่อขุนเนนอาสาไปปล้นกับขุนรัตนาวุธอีทีปล้นมามามาโหฬารเลยปล้นอย่างมโหฬารเลย
ครับ
พม่าส่งเสบียงช้างหกสิบเชือกปล้นทั้งหมดเลยปล้นทั้งหกสิบเชือกเอาหมดเลยกองทหารพม่าที่อยู่บนภูเขาชักเริ่มอดอยากแล้วเสบียงไม่มีไม่มีครับแม้กระทั่งน้ำจะไม่มีกินฆ่าช้างบ้างม้าบ้างเนี่ยเอามาแบ่งกันกินเลยประทังชีวิต
อืมอืม ประทังชีวิต อืม
มีการนัดหมายกรมเสือนัดไปยังน้องชายบอกว่าถ้าได้ยินสัญญาณทัพว่าบุกเนี่ยนะวันดีเดย์ให้ทางโน้นตีประกบมาเลย
อืม
ส่วนทางนี้จะตี
โอ้โห
เข้าไป
ล้อมหน้าล้อมหลังเลย
ล้อมของเราตัดก็อีกกองหนึ่งของเราอยู่ในป่าแล้ว
ครับ
ส่วนทางนี้ตีเข้าไป
อืม
กองทัพของกรมเสือก็ตีเข้าไปเลยการตีของวันนั้นเขาว่าเป็นการรบที่ทุ่งกุลาที่น่าสยดสยองที่สุดที่ทุ่งกุลาเนี่ยขณะที่กองทัพพม่าสู้ไปถอยไปสู้ไปถอยไปเนี่ยแต่ความมากของคนไงแต่กองทัพคุณรัตนาวุธกับคุณเนตรเนี่ยมันคนไม่ไม่มากพอ
ครับ ครับ
รบมันไปเถอะตายไปไปเท่าไหร่ก็ไม่หมด
อ้อ
มันทนไป เราจะสิ้นแรงเองแล้ว
อืม
จนบ่ายแล้วนะพลาดท่าจนคุณรัตนาวุธพลาดจนได้ถูกฟันแขนขวา
อุ๊ย
ไม่ขาดนะ
ครับ
ไม่ขาดห้อยลงแรงลงแรง
อืม
ลบมือเดียวด้วย
ครับ
ลบมือเดียวก็ไปให้ทหารลูกน้องมึงตัดแขนกูออกทีสิ
สั่งตัดแขนตัวเอง
เออเพราะเลือดมันไหลไม่หยุดนี่ผลสุดท้ายทหารไม่กล้าตัดแขนให้แขนอยู่ก็ขวางอยู่ก็ขวางไง
อืม เออ
ลบไม่ถนัดตัดเองเลย
ตัดแขนตัวเอง
ตัดแขนตัวเองทิ้ง ลบด้วยมือเดียวลบได้มือเดียวคุณพลแขนด้วนเนี่ยแต่พอดีแหละกองทหารจากของกรมเสือ
ฮะ ครับ
ลบไปยันไปถึงพอดี
อืม
ก็เลยให้ทหารพวกให้ทหารหามคุณรัตนาวุธออกมาเลือดก็ไหล ไม่หยุดไม่หย่อนก็ใกล้ตายเหมือนกันแต่พอไปถึงใกล้ค่ายข้าบอกข้าไม่เข้าค่ายไม่เอาไม่เข้าค่ายเพราะว่าข้าหนีกองทัพไป
ยังมีอาญาติดตัวอยู่
เอ่อเข้าไปแล้วเกรงว่าจะกระเทือนกรมเสือเดี๋ยวพระองค์จะเสียพระบารมีแล้วก็ให้ทหารไปเอาผ้าขาวมาแล้วก็เอาเลือดตัวเองเนี่ยเขียนไว้
อืม
ลูกหลาน จงรักษาค่ายลาดย่านี้อย่าให้แตกให้พม่าได้เขียนไว้แล้วก็ตายที่หน้าค่ายนั้น
แล้วผลเป็นยังไงพ่อ
ก็ปรากฏว่ากรมเสือก็ให้อภัยโทษทั้งหมดเลยนะเพราะว่าทำความดีมาตั้งเยอะอย่างเงี้ยก็เป็นที่เคารพสักการะของพวกทหาร
ครับ อืม
ขุนรัตนาวุธเนี่ยสุดท้ายร่างของท่านก็คงเขาก็คงปฏิบัติดีต่อท่านนะนะ
ครับ
ที่มารูปปั้นของกรมของของขุนรัตนาวุธถึงได้อยู่นอกค่าย
อ๋อ
ใช่ไหม
ท่านไม่เข้าค่าย
ไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้า
เพราะกลัวกรมเสือเนี่ยถูกกระด้างกระเดือง
ใช่ใช่
ว่าเนี่ยคนนี้มีอาญาทัพนะหนีทัพไป
อ่า
แต่ไม่จัดการท่านก็เลยตัดสินใจไม่เข้าค่าย
เออ เออ ไม่เข้าค่ายเลย
เพราะนั้นรูปปั้นของขุนรัตนาวุธทำไมถึงอยู่นอกค่าย
ใช่
โอ้โห
ครับอยู่นอกค่าย
ฮะ
ชาวเมืองกาญเขาเคารพน่าดูนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับอย่างกาเรียกถ้าถ้าคุณไปที่อ่าวว่าขาวคุณรองปลัดชูที่แล้วก็ขุนรัตนาวุธเนี่ยคุณไปดูคนที่โน่นเขาเคารพเขารู้เรื่องดีว่าเป็นคนวิเศษชัยชาญวิเศษชัยชาญพอถามคนวิเศษชัยชาญเราก็อาจจะไม่ค่อยรู้เสียอีกเนี่ยช่วยเผยแพร่นะครับวันนี้
ฮะ ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ ได้ครับ ทั้ง สิบสอง วีรชนของไทยเราที่กอบกู้สยามของเรามา วันนี้ทั้ง สิบสอง ท่านเราได้ทราบประวัติลึกของแต่ละท่านไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็วันนี้ครับที่เรามาที่อำเภอวิเศษชัยชาญตำบลตลาดใหม่แห่งนี้ อย่างที่บอกไปคุณอาธวัฒน์นะจะสร้างอนุสาวรีย์ทั้ง
ครับ
สิบสอง ท่านบรรพชนบรรพศาของเรา อยู่ณอบตแห่งนี้ด้านหลังของเราเนี่ยฮะจะสร้างไว้ให้เป็นที่ระลึกสืบชั่วลูกชั่วหลานของเราไปเพราะนั้นอย่าหลงลืมรากเหง้าของเราฮะว่าเราเกิดมาจากอะไรบรรพชนเราเสียเลือดเสียเนื้อไปมากเท่าไหร่จำไว้แค่ว่าทุกบันทึกของหนังสือประวัติศาสตร์เขียนไว้เหมือนกันทุกเล่มว่าบรรพชนของเราต้องหลั่งเลือดเพื่อ ดำรงไว้ซึ่งประเทศไทยของเรา วันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับครับขอบพระคุณมากครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมติดตามรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมณัฐผีแล้วก็คุณพ่อต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับพ่อขอบคุณครับ